สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วครับ กับช่องเซียนต้อมตะลอนไปทั่วครับ วันนี้ผมจะพามาเที่ยวที่ตลาดเช้า แห่งหนึ่งครับ เป็นตลาดเช้าในย่านของมีนบุรีเขาเรียกว่าตลาด เก่าครับมีนบุรีครับ มีของขายและของและผักที่แน่ๆผักถูกมากเลยครับ เราไปดูกันครับว่าเป็นไงครับ ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ และกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจครับขอบคุณครับไปดูเลยครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศของตลาดเก่ามีนบุรีนะครับ แม่ค้าพ่อค้าออกมาขายของ บางคนก็เอา พืชผัก ที่มาจากสวนตัวเองมาขาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศตลาดเก่าครับเราไปดูกันมีสินค้าอะไรบ้างครับ ผักราคาถูกมากเลยครับ ประมาณสิบบาทตรงนี้ ห้าบาทเองครับโอ้โห แตงกวาก็ห้าบาท ถูกมากเลยครับ เขาบอกว่าผักที่ตลาดเก่านี่ถูกมากเลยครับ
ขอถุงสองโล
ฝรั่งใหญ่ ครับ ปลาดุกก็มีครับ สวยสวยเลย กิโลห้าสิบห้าบาทนี่เป็นอีกร้านนึงครับ ที่เอาของบ้านๆมาขายครับมีกล้วยนะครับ
เราจะเอาอะไร
มะขามโอ้โหน่าทานมากเลย กิโลยี่สิบบาท
อันไหนก็ได้มันงอกมันเปรี้ยวนะคะ
อันนี้ไข่เน่าเหรอครับเนี่ยใช่ไหมครับโอ้นี่ไข่เน่าครับหัว
ไข่เน่าค่ะ อันนี้ไข่เน่า
หาทานยากมากเลย
มันหายาก
ครับผมนี่มะขามป้อมครับตัวนี้
อันนี้ปลาลุมนะคะ
ครับผมครับ
มีปอกแล้วนะคะ
ขมิ้นขาวก็มีครับ ครับ ฝักบัว อันนี้ลูกอะไรครับเนี่ย มัสตาร์ดเหรอครับ <laughs> ลูกมัสตาร์ดเราก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เขาเรียกลิ้นกวาใช่ไหมครับเนี่ย นี่ลิ้นกวาครับตัวนี้ครับ ที่แปลกมากแต่เป็นอาหารที่อร่อยครับเอาไปย่างครับตัวนี้ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราจะพาท่านไปที่ ท่าเรือ เพื่อจะลงเรือท่องเที่ยว ดูวิถี การดำรงชีวิตของ ชาวบ้าน ริมคลอง มินบุรีนะครับ ว่าจะเป็นไง ว่าสวยงามขนาดไหน ไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือแล้วครับ เรือจอดตรงนี้ครับ เราจะไปกันครับ เรือกำลังพาผู้โดยสารเข้ามาครับ ตอนนี้เราก็ลงเรือแล้วครับตอนนี้ครับลงเรือกันแล้ว โอ้ไปแล้วครับ น้ำหมึกเป็นวันนี้ไปโชเฟอร์เรือเราขับขับเรือครับ ขับเรือมานานแล้วครับน้ำหมึกครับ
สิบกว่าปี
สิบกว่าปีแล้วเส้นนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
นะ
ที่ที่คลองนี้อย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ครับ
เขาขับก่อนก็ผมมีเยอะแยะ
เหรอ
ขับมายี่สิบสามสิบปี
อ๋อ ครับผมครับผมตอนนี้ใช้แก๊สมาใช้เมื่อก่อนน้ำมันมันแพงหรือใช้แก๊สแทนอ๋อ
เดี๋ยวนี้แกก็ยังสู้ไม่ไหวเลย
ครับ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  โอเค
เพราะคนตกงานกันเยอะตอนนี้
ครับผม
ไม่มีงานทำ
ครับผม
ประกอบมันมีงานกะบ่ายกะเช้า
ได้ครับได้ครับ ลุยเลยครับ เรือต้องวิ่งด้านขวามือนะครับจากเรือนะครับ เป็นเรือนำเที่ยวนะครับ โอ้โอ้เออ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  ริมคลองข้างทางครับ อันนี้เราเข้ามาแสนแสบเลยใช่ไหมครับเนี่ย คลองแสนแสบปะครับ อันนี้มาคลองแสนแสบแล้วครับ มีน้องๆก็มาตกปลาด้วยครับ ดีครับ คลองแสนแสบ ช่วงปลายๆอยู่แถวเพชรบุรีน้ำไม่เน่าหรอกครับ นี่ครับ
เอาไทยกัน
นี่แหละครับมาถึงแล้วครับ ท่าเรือวัดบำเพ็ญเหนือครับ ส่วนซ้ายมือก็เป็น วัดบำเพ็ญใต้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราขับตรงแบงหน้าหน่อยครับ
เสาร์อาทิตย์คนเยอะ
อ๋อเสาร์อาทิตย์คนเยอะ
วันธรรมดาไม่ค่อยมีคนหรอก
อ๋อ นี่ครับ คลองแสนแสบดู ไม่แสบไม่แสบนะครับไม่สมกับชื่อเลย เป็นน้ำที่ใสสะอาดครับเอาไปใช้บริโภคได้เลยครับ ซ้ายมือนี่คือวัด บำเพ็ญใต้นะครับนี่นี่ นี่ครับ ให้อาหารปลามีนกพิราบครับนกวัดร่มรื่นมากครับนี่ครับ วัดบำเพ็ญเหนือครับดีครับ ดีครับ โอ้โหน้องสวยมากเลย นี่ครับโอ้นี่ครับตลาดน้ำผัดเลียมครับ
ไม่ได้ละ
ตอนนี้เรามา มาถึงวัดแล้ว เราก็เดินทางกลับครับ ไปครับต่อครับ เร็วมากเลย ซิ่งหาซิ่งเลย ใส่เมียโทรตาม นี่เด็กๆมาว่ายน้ำกันครับนี่ครับ ดีครับ เล่นเล่นทุกวันมาเล่นน้ำทุกวันเลยป่ะครับเนี่ย
เพิ่งมาครับ
อ๋อ
โปรดระวังเรือด้วยนะ
ข้างบนมีน้อง มากระโดดน้ำกันครับนี่ครับ
ระวังเรือด้วยนะ
ระวังเรือด้วยนะเราก็กลับมาที่เดิมครับ
เสร็จแล้วเหรอ
ข้างหน้าก็มีน้องนักเรียน
ไหวแค่
จะไปโรงเรียนหรือว่าเลิกเรียนก็ไม่แน่ใจครับวันนี้ครับ สวัสดีครับ <laughs> เด็กๆเห็นกล้องไม่ได้เลยครับ <laughs> น่ารักโอเคตอนนี้เราก็มาถึงท่าเรือมันเก่าแล้ว นี่ ขอบคุณคุณลุงชื่อคุณลุงอะไรนะครับ
หมึกครับ
คุณลุงหมึกนะครับโอ้โหขอบคุณครับ แล้วเราก็เดินมาเจอร้านขนมแปลกๆครับเป็นร้านขนมของอิสลาม
ของพม่าจ้ะใช่จ้ะใช่
ซาบูซ่าเหรอครับ ซาบูซ่าเป็นข้างในเป็นอะไรนะครับ
เออมันฝรั่งกับกะหล่ำปีไส้เค็มไส้เค็ม
อ๋อมันฝรั่ง ฝรั่งกับกะหล่ำปีแล้วก็เอามาทอดอันนี้ครับ
ใช่คนใต้ชอบ คนใต้ชอบ
อ๋อขายยังไงครับ
อันละห้าบาทจ้ะ
อันละห้าบาทเอาให้สี่อันครับ อันนี้
คนใต้ชอบ
อืมเป็นขนมใต้เหรอครับอันนี้อ๋อ
ใช่
สำหรับ อี พี นี้ผม ขอลาไปก่อนครับ สำหรับตลาดเช้า มีนบุรี ประเทศไทย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับและกดติดตามด้วยบ๊ายบายครับ มีของมาเพียบเลยบ๊ายบาย